สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ผมจะมารีวิวจูดนะ นี่เป็นร่างมาใหม่ล่าสุดของเจ้าตัวเลยล่ะ แล้วก็ร่างนี้สามารถแลกได้ทุกคนนะ แต่ต้องมี 5 อันนี้นี่เอง เอาละมาดูกันว่าร่างนี้เป็นยังไงบ้าง ที่จริงนะคนดูผมเล่นเขาประมาณ 5 เกม แล้วก็อีกนิดนึงก็คือผมเล่นอาจจะไม่เข้ามือสักเท่าไหร่นะ แต่บอกได้เลยว่าจูดร่างนี้เล่นก็ดีนะคนดู ก็คือประมาณ 5 เกมยิงได้ 1 ประตูแล้วก็อีก 1 แอสซิสต์นั่นเอง แล้วก็นี่คือตำแหน่งที่เจ้าตัวเล่นนะ แล้วก็สไตล์ของเขามาในสไตล์ box to box นั่นเอง เอาละมาดูค่าพลังของเจ้าตัวเลยล่ะ ค่าพลังที่จริงก็คือตันที่ 99 แล้วก็ค่าพลังไส้ในก็ประมาณนี้นะคนดู ดูคร่าวๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะคนดู สีเขียวก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็ที่เด็ดๆเลยก็คือ stamina สูงถึง 94 สามารถเล่นได้ประมาณ 70 นาทีหรือว่า 80 นาทีสบายๆเลยล่ะคนดู แล้วก็ skill ของเขามาครบใน 10 skill ซะด้วยนะคนดู ถือว่าใช้ได้นะ
Coming on the field, number 7, Chiesa. Number 11, Mbappe. Substitution in progress. Mohamed Salah. Number 13, De Bruyne. Coming on the field.